ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้อง ถ้าได้มาเห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบาย อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน เกิดเป็นคนเมื่อถึงที่ก็ตาย
สูงเนินบ้านฉันครับ อยู่ที่บ้านโนน ตำบลโป่งแดง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้น้ำจากลำตะคองนะครับ ก็ไหลเอ่อล้นตลิ่งนะครับ เข้าพื้นที่การเกษตรนะครับ บรรยากาศความสนุกสนานของเด็กๆนะครับ เด็กบ้านโนนเนาะ ตำบลโป่งแดง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อของอำเภอสูงเนินเรานะครับ ปริมาณน้ำเยอะมากเลย ถ้าสูงเนินมีแบบนี้ โอ้โห วัยรุ่นเพียบเลยอะ มุมนี้โคตร ถ้าสูงเนินมีแบบนี้ โอ้โห วัยรุ่นเพียบเลยอะ มุมนี้โคตร